ถ้าเราจะเห็นนะเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับ
เรื่องการ treat คนเรื่องการแบบเนี้ย แทบจะไม่มีอ่ะ
อาจจะเป็นความโชคดีด้วยก็คือเราเป็นคน Gen X Gen X ตอนปลายก็คือผมอายุ 45 Gen X ตอนปลายตอนนี้จริงๆความได้เปรียบของผมก็คือว่าจริงๆเราอยู่ตรงกลางระหว่างกลุ่มคนรุ่นเก่าเลยก็คือ
อืม
Baby Boom เนาะอายุที่รุ่นพ่อเรารุ่น 50 กว่า 60 กว่า 70 กว่า แล้วก็เป็นตรงกลางเราโตมาพร้อมกับเราเห็นเด็กรุ่นใหม่ทำฉะนั้นเราจะเข้าใจเขาเราเหมือนเป็น
เออ
bridge เป็น
เห็น Gen Y
ตรงกลาง ฉะนั้นเราจะเข้าใจมากหน่อย คือเราอาจจะใช้ความต้องทำความเข้าใจกับคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ได้ง่ายกว่าคนรุ่นพ่อแม่เรา
อืมอืม
ฉะนั้นเราก็เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ทำไมเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าสังคมด้วยโลกด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปทำให้เขาเป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นหรอก เขาไม่ได้อยากจะกร้าน
อืม
เขาไม่ได้อยากจะ self-center เนาะ
อืม
แต่ว่าด้วยบริบทของโลกในทุกๆวันนี้เขาเป็นแบบนั้น ก็ถ้าเราเข้าใจเขา แล้วก็คุยกับเขา จะได้ใจเขายังไง อันนี้ผมมอง จะได้ใจเขายังไงในเชิงของ soft skill ตรงนี้ก็สำคัญว่า
อืม
ให้เขามองเราเป็นพี่ ให้เขามองเราเป็นเพื่อนได้ไหม
อืม
เพราะว่าผมเองบริหารณวันนี้คนในองค์กรประมาณ 30%ก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
ก็เราก็ทำโจทย์ตรงนี้การบ้านตรงนี้สำคัญเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะได้ใจคนกลุ่มนี้ยังไง เพราะยังไงเขาเป็น future ขององค์กรเนาะเขาจะต้องโตขึ้นมาวันหลังเรารับพนักงานใหม่เข้ามา มีคนเกษียณออกไปเนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่ก็จะเติมมาเรื่อยๆ เราจะคุยกับเขาได้ใจยังไง ให้เขา treat เราเป็นพี่ ให้เขาเมื่อเขา treat เราเป็นพี่เป็นเพื่อนปุ๊บเขาฟังเราบ้าง แล้วเมื่อนั้นเองผมเชื่อว่าเขาก็จะเปิดใจกับเรา เราก็จะเปิดเวลาเขาเปิดใจกับเราปุ๊บเราใส่ข้อมูลให้เขาได้ว่าเรามองแบบนี้นะ
อืม
ต่างคนต่าง
อืม
fine tune กันครับ แน่นอนเขาจะต้องเชื่อบางเรื่องที่เขาเปิดใจให้เราแล้วว่าอ๋อเขาควรจะสนใจคนรอบข้างบ้างนะ
อืม